ทำตามแผนไว้ เชื่อมั่นในแผน อย่าไปด้นสด
ครับ คันชิตประสานบุญครับ
อย่าเชื่อใจใคร
และลำดับที่ 5 ครับ คันชิตประสานบุญครับ
ต้องชิงความได้เปรียบ
ขอหนึ่งรูปครับท่านนายกครับ ขออีกหนึ่งภาพครับ
สู้เฉพาะในศึกที่มีคนจ้างให้สู้ ห้ามมีความเห็นใจ ความเห็นใจคือจุดอ่อน จุดอ่อนคือความเปราะบาง ในทุกขั้นตอนที่ได้ลงมือไป ถามตัวเองไว้ ทำแล้วได้อะไรกลับมา นี่แหละสิ่งที่จำเป็น ที่คุณต้องทุ่มเทกับมัน ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ง่ายๆ เหี้ยแล้ว